อ่ากลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านhathaifishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ อัปเดตสินค้านะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับปีหกสามนะครับ หลังโควิดนี่รู้สึกกระแสเขื่อนนี่จัดหนักๆเลยนะครับมีแต่คนถามงานบุฟเฟ่เก๋านะครับวังนะครับโอ้โหปลามันพักมานะครับ เป็นเดือนตอนนี้กัดระเบิดระเบ้อเลยครับมีแต่คน ชวนไปออกลูกค้าก็จะมาซื้อของก็ไปกันไม่ได้สักที โอ้โหเซ็งเหมือนกันนะเนี่ย เผลอๆได้ออกก็ปลาหมดพอดีอะครับแต่ไม่เป็นไรครับทางร้านนี่ต้องจัดให้ลูกค้าก่อนนะครับเราไม่ได้ตกไม่เป็นไร ความจริงก็ชอบเหมือนกันครับตกมันยากยากนิดนึง บางทีก็ยากเกินไปนะครับเหนื่อยเหมือนกันกว่าจะหาเจอแต่ละตัวนี่เล่นเอาเหนื่อยครับ อ้าว คันที่กระแสแรงเหมือนกันนะครับ นี่งาน cast งาน cast อินซีนะครับ cast ชายฝั่ง อ่าช่วงนี้อาจจะเจอฝนหน่อยนะครับงาน cast อินซีนี่อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ซื้อเก็บไว้นะครับเพราะว่าปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเดี๋ยวฤดูอินซีก็มานะครับ นะแล้วก็งานเก๋านะครับเก๋าวังเน้นหวดไกลๆนะครับเวทหนักๆเอาไว้งัดออกจากกำนะครับงัดออกจากไม้นะครับออกจากกังหัน ตัวนี้นี่ตอบโจทย์เลยนะครับ หรือว่าใครที่เข้าบ่อทัวร์ วี ไอ พี นะครับจะไปจัดเก๋าไซส์สักห้าโลถึงสิบโลนี่อาจจัดตัวนี้ไป นะหรือใครมองหาคันน้ำเช้านะครับที่เอาไว้ตี หวดไกลๆนะครับเวทหนักๆแต่งบประหยัดนะย้ำนะครับงบประหยัด อ่าเพราะส่วนมากไอ้คันต่อโคนสไตล์นี้นะครับมันจะราคา สองพัน up up นะครับ จนถึง ห้าหกพัน นะครับ ก็มีพี่แกนี่แหละครับไบสันเจ้ากระทิงดำนะครับไบสัน เอส สอง นะครับ เจ็ดฟุตหกต่อโคน เวท สิบสอง สามสิบ ก็ถามผมว่าพี่มันมันจะแข็งมากไหม ผมว่ามันกำลังดีนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่ ตีเหยื่อใหญ่อะผมบอกได้เลยนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่ตีเหยื่อใหญ่นะครับน้ำหนักเนี่ยขอให้สิบกรัมขึ้นไปนะครับถ้าจะให้ดีควรจะสิบห้ากรัมขึ้นไปนะครับจะตีดีมากนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ นะ ความจริงคันนี้นี่ผมเคยเอาไปใช้ออกงานหนึ่งนะครับ ไปเข้าวังนี่แหละโอ้โหงัดเก๋านี่ไซส์สี่ไซส์ห้าเนี่ยงัดงัดลอยขึ้นมาเลยนะครับเล่นแบบสบายๆเลยครับ แล้วก็ ลูกค้านะครับที่ไปตกด้วยกันก็ขอไปนะครับ ก็ไอ้นั่นมันเป็นคันเหมือนตัวอย่างเขาให้มานะครับให้มา test ให้มาลองดู ผมก็เออต้องจำเป็นต้องขายไปนะ แล้วเดี๋ยวผมก็มาหาใหม่อ่ะ อันนี้ก็อันนี้ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นสามแล้วนะครับตัวนี้เวอร์ชั่นสามแล้วเดี๋ยวจะไล่ให้ดูจากท้ายมาแล้วกันนะครับ อ่าดูจากด้ามก่อนนี่ครับ นะเป็นต่อโคน ความยาวเจ็ดฟุตหกนะครับ เป็น receipt แต่งนะครับ สไตล์ Japan นะครับ นี่ receipt เราหมุนตรงนี้นะครับ ปั๊บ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  นะ แต่งให้เรียบร้อยนะครับ ฝังเพชรด้วยวิบวับวิบวับนะครับ ตัวนี้ นึกว่าคัน สามสี่พันนะครับ นี่ครับ มาที่ ตัว blank นะครับ กราไฟท์นะตีโลโก้ Bison S สอง นะครับ ความยาวเจ็ดฟุตหกต่อโคนนะครับ เวท สิบสอง สามสิบ นะ ไกด์ขาเดี่ยวนะครับ ไกด์ทรงเคขาเดี่ยวนะครับ เก็บงานได้มาดีขึ้นเยอะมาก บอกได้เลยคำเดียวครับ ดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับ กับเวอร์ชั่นตัวนี้นะครับ นี่ เก็บงานมาดีครับ เมื่อก่อนนี่น้ำยานี่ แทบจะปิดไกด์อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับล็อตแรกๆก็ต้องมีปัญหาบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนะครับ อันนี้ล็อตสามนะครับทำออกมาได้ดีมาก บอกได้เลยครับ หัวไกด์ อย่างดีแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยน ถ้าเป็นตัวเก่านี่อาจจะต้องไปซื้อ top แบบนี้มาเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ล็อตสามนะครับ ทางบริษัทไบสัน จัดให้นะครับ เอาใจนักตกปลาชาวไทยนะครับ ของดี ราคาประหยัด นะ มันเป็นของคู่ของคนไทยอยู่แล้วนะครับ ต้องดีและราคาประหยัดด้วยนะครับ แบงค์สีดำด้านเหมือนเดิมนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้คลิป test เยอะนะครับ ลองหาดูได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาจัดชุด อ่าจัดชุด cast ให้นะครับ แล้วก็ชุดอัดเก๋านะครับ นะ เพราะว่ามีคน request มาเยอะมากช่วงนี้กระแสเก๋านี่มาแรงเหลือเกิน อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวให้ดู blank ก่อนนะครับ ผมจะเทียบกับอะไรดีนี่ blank เทียบกับนิ้วก้อยผมแล้วกันนะครับ ก็นิ้วก้อยผู้ชายนะครับ อ่า ก็ประมาณนิ้วก้อย ถามว่าใหญ่ไหม อ่าสำหรับผมนะครับ ถือว่ากลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่ นะครับ ตามราคานะครับ จะไปบอกว่า เอ้ย blank มันเรียวเล็ก slim up มันก็ไม่ใช่นะครับ ตามราคาถามว่าราคานี้ผมรับได้ไหมกับ blank ประมาณนี้ น้ำหนักประมาณนี้ รับได้ไหมผมผมรับได้นะครับ แล้วก็ด้ามความยาว ตัวเจ็ดฟุตหกนะครับ ด้ามเขาจะยาวกว่าตัวเจ็ดฟุตนะครับ เผื่อบางทีเราจำเป็นต้องตีสองมือนะครับ เพราะว่าคันมันค่อนข้างยาว เราจะตีมือเดียวก็จะลำบากหน่อยนะครับ ก็เขาทำมาให้ตีสองมือนะครับ บางทีเอาไปตี เอาไปตีป๊อปได้นะครับ เอาไปตีป๊อป ชายฝั่งเนี่ยได้เลยนะครับ ลูกค้าผม เอาไปตกกระมงนะครับ ที่ระนองนะครับ วนเรือรอบเกาะตีกระมง ก็ไซส์หกไซส์เจ็ดโลแกก็เล่นกันมานะครับ นี่ตัวเวอร์ชันสองนะ ส่งรูปมาให้ดูครับ ก็สนุกดีครับ ตีป๊อป ตีมีนาว cast เหยื่อ jig ได้หมดนะครับ หรือว่าจะมาตีปลายางยักษ์ ปลาสองท่อน ได้หมดครับ ตัวนี้มันครอบคลุม ขออย่างเดียวนะครับ อย่าไปตีเหยื่อเล็ก บางคนซื้อคันแข็ง แต่บอกว่าผมจะไปตีเหยื่อห้ากรัมนะครับ จะไปใส่หัว jig ห้ากรัมพี่ผม จะเอาไปขุดตอนกลางวัน ผมว่ามันมันไม่ใช่งานเขานะครับ มันไม่ใช่งานเขานะ บอกไว้ก่อน ตัวเนี้ยผมแนะนำว่าเหยื่อควรจะสิบกรัมขึ้นไปนะครับ ถึงจะเหมาะสม และก็ใช้ได้เต็มประสิทธิภาพของเขา นะ รอก ที่แนะนำให้ใส่นะครับ ควรจะเป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ จนถึงเบอร์ สี่พัน นะครับ ถ้าผมแนะนำควรจะเป็นเบอร์ สามพัน สามพัน กับ สี่พัน นะครับ จะสวย ถ้าคุณเอาไปใส่รอกเบอร์ สองพัน หรือ สองพันห้าร้อย นะครับ คันมันจะดูใหญ่ รอกมันจะดูเล็ก มันดูดูมันไม่ balance กันนะนะ ถ้าแนะนำก็ควรจะสักเบอร์ สามพัน โอเค เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาจัดเป็นเซตให้แล้วกันนะครับ อันนี้เราให้ดูความสวยก่อน โอ้ แบงค์ดำด้านนะครับ เรียวสวยเลยการเก็บงานมารอบนี้ผมยอมรับว่าดีขึ้น บอกตรงๆครับว่าดีขึ้น จับมาตั้งแต่ล็อตแรก ล็อตสอง นี่ล็อตสามนะครับ ดีขึ้น ถือว่าพัฒนามานะครับ ดีขึ้นเยอะครับ คันรู้สึกว่าจะเบาขึ้นนิดนึง แต่รู้สึกว่าไกด์กับการเก็บงานเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย ตัวนี้ อ้าว ลืมบอกราคาว่าโถจะจบคลิปอยู่แล้ว ตัวนี้นะครับ คัน Bison S สอง นะครับ ความยาว เจ็ดฟุตหก ต่อโคน เวท สิบสอง สามสิบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ย้ำ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บวกค่าส่งทั่วประเทศไทยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ นะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ส่งทั่วไทยไม่ว่าคุณจะอยู่เชียงใหม่ เชียงราย ระยอง ระนอง ยะลา ปัตตานี เราส่งหมดนะครับ ลูกค้าลาวก็มีนะครับ เยอะ ข้ามมารับที่หนองคายนะครับ ปนหนองคายนะครับ ก็สามารถมารับได้นะครับ อ่า โอเค วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ ครอปรูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับ แล้วทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า ได้เลยนะครับ รบกวนนะครับ รบกวนย้ำนะครับ ครอปรูปสินค้าที่คุณต้องการนะครับ หรือว่าจำชื่อสินค้าที่คุณต้องการนะครับ พิมพ์มาเลยนะครับ กรุณานะครับ พิมพ์มาเลยนะครับ อย่ามาพิมพ์ว่า เอาคันที่เพิ่งลงอะครับ เอารอกตัวที่เพิ่งรีวิวอะครับ มันไม่มีใครรู้นะครับ นะ โอเค วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆแค่นี้แหละครับ นะ เราก็ได้สินค้าที่ถูกต้องนะครับ ถูกใจ ร้านแอดมินเขาก็ตอบด้วยความว่องไวนะครับ ตอบได้เร็วนะโอเค ฝากไว้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ใครที่ดูมาจากทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผม อ่าวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับ กับสินค้าอัปเดตเดือน หก ของเรานะครับ กับเจ้าไบสันกระทิงดำเจ็ดฟุตหกต่อโคนอ้อผมลืมบอก มันได้มาแค่อย่างละ ยี่สิบ คันนะครับ อย่างละลังนะ ก็รีบหน่อยแล้วกันครับจำนวนจำกัดกับคันราคาประหยัดแต่คุณภาพนี่ครับแก้วแน่นอนนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บวกค่าส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ส่งทั่วไทย ไปรษณีย์ไทยนะครับ ส่งทั่วประเทศไทย ย้ำตอนนี้ถือว่าดีกว่าเคอรี่ดีกว่าแฟลชแล้วนะครับ ส่งเร็วส่งและปลอดภัยด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ